ครับ สวัสดีครับ กับผมพันตำรวจโทก้องเกียรติเหมธานนท์สารวัตรสถานีตำรวจน้ำ4กองกำกับการ6กองบังคับการตำรวจน้ำขนอมนะครับ ขออนุญาตบรรยายการ ใช้แผนที่3มิตินะครับ ในการทำจัดเก็บข้อมูลท้องถิ่นนะครับ ซึ่งจะสามารถ จัดเก็บข้อมูล ในพื้นที่รับผิดชอบนะครับ ได้ อย่างครบถ้วน 360 องศานะครับ เห็นภาพจริงนะครับ ซึ่ง ขออนุญาต บรรยายการใช้งาน เบื้องต้นดังนี้ครับ ก่อนอื่นนะครับก็เข้าไปที่ Google Map นะครับ แล้วก็ไปที่แผนที่ สถานที่ของคุณนะครับ ก็จะขึ้น ไปที่ Map นะครับ อันนี้คือที่เราได้ดำเนินการ จัดทำมาแล้วนะครับ ข้อมูลต่างๆที่ใส่เข้าไปนะครับ ก็จะเข้ามาอยู่ ในพื้นที่รับผิดชอบที่เราได้ดำเนินการทำไปนะครับ ซึ่งจะได้มาร์กจุดเป็น พื้นที่ต่างๆนะครับ ขออนุญาตเริ่มตั้งแต่ อำเภอขนอมนะครับ จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ บริเวณสีฟ้านี่ก็คืออำเภอขนอมนะครับ คลิกเข้าไป ตรงนี้ก็จะเป็น เรือที่รับผิดชอบในพื้นที่อำเภอขนอมนะครับ ก็จะมีชื่อผอเรือเบอร์โทรนะครับ เมื่อเข้าไป ใน แผนที่ ในพื้นที่นะครับ จะสังเกตว่าเราจะมีหลายไอคอนนะครับ ไอคอนรูปปลาก็จะเป็น แพปลานะครับ ส่วนรูปเรือสีน้ำเงินก็จะเป็นท่าจอดเรือนะครับ สีเขียวอันนี้ก็จะเป็น คานเรืออู่ต่อเรือนะครับ อู่ซ่อมเรือนะครับ รูปเครื่องหมายโล่นะครับ ตรงนี้ก็จะ เป็นท่าเรือจอดของตำรวจน้ำนะครับ ซึ่งจะอยู่บริเวณปากล่องของอำเภอขนอมนะครับ ตรงนี้เป็นสถานีตำรวจน้ำขนอมนะครับ พื้นที่ นะครับ ซึ่งเราสามารถคลิกเข้าไป ก็จะโชว์ข้อมูลต่างๆ ที่เราได้เก็บข้อมูลไปนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแพกิจเจริญนะครับ ก็จะมีรายละเอียด ที่อยู่เบอร์โทรของผู้ดูแลนะครับ นี่นะครับ ซึ่งเราสามารถแก้ไขอัปเดตข้อมูลได้ตลอดนะครับ และเรายังสามารถนะครับ ในแผนที่นะครับ ที่จะให้สายตรวจนะครับ สามารถ ใช้ Google Map นะครับนำทางไปยังสถานที่นั้นได้เลยนะครับ ก็คือคลิกขวาที่ไอคอนนะครับ แล้วก็เส้นทางมาถึงที่นี่นะครับ จากนั้นเราก็เลือกจุดเริ่มต้นนะครับ ผมเลือกเป็นสถานีตำรวจน้ำขนอมนะครับ ใช้รถยนต์นะครับ ก็จะคำนวณทางเหมือนกับการใช้ Google Map ทั่วไปเลยนะครับ ก็จะบอกระยะเวลาในการ คำนวณเวลาในการเดินทางก็ประมาณ 2 นาทีนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะสามารถทำให้เราคาดคะเนกรณีเกิดเหตุขึ้นมาได้ว่าเราจะสามารถเดินทางใช้เวลาเท่าไหร่นะครับ ซึ่ง ขออนุญาตกลับไปที่เดิมนะครับ ซึ่งตรงนี้ของตำรวจน้ำขนอมนะครับ ก็ได้ดำเนินการจัดทำไว้ ทั้งหมด ในเขตพื้นที่รับผิดชอบมีอำเภอขนอมนะครับ สีฟ้าอำเภอสิชลสีเขียว แล้วก็อำเภอท่าศาลาสีเหลืองนะครับ ก็จะจัดเก็บข้อมูล อันนี้เป็นของอำเภอสิชลนะครับคร่าวๆ ก็จะมีแพปลาท่าจอดเรือนะครับ รูปปลานี้ก็จะเป็นโรงงานปลาป่นนะครับ สีเขียวก็จะเป็นคานเรือนะครับ สีน้ำเงินจะเป็นท่าจอดเรือนะครับ ท่าเรือสอสินชนะนะครับ ตรงนี้ก็สามารถคำนวณเส้นทางหรือระยะทางมาจากที่เกิดเหตุได้เลยนะครับ ด้านล่างก็จะเป็น ที่ทำไว้เป็นสีส้มก็จะเป็นพื้นที่ของอำเภอท่าศาลานะครับ จุดตรงนี้ก็จะเป็น แสดงการ ที่เรือรับผิดชอบพร้อมกับผอ.เรือและเบอร์โทรนะครับ นี่ก็จะเป็นข้อมูลของอำเภอท่าศาลานะครับ แล้วก็เป็นอันนี้เป็นแพเจ๊เหนียวนะครับ จะมีข้อมูลต่างๆนะครับ ครับผมในส่วนนี้ก็จะเป็นการใช้ การจัดทำข้อมูลท้องถิ่นในรูปแบบ3มิตินะครับ ซึ่งในการกรอกข้อมูลนะครับ ซึ่งเราอาจจะทำข้อมูลเพิ่ม เราก็สามารถเข้าไปกรอกแบบฟอร์ม ได้นะครับ ที่ Google Form นะครับ ที่เราได้จัดทำไว้นะครับ เข้าไปที่ Google Form นะครับ ก็จะมีข้อมูลต่างๆนะครับ เช่นท่าจอดเรือท่าเรืออื่นๆ แพปลานะครับ ในที่นี้ขออนุญาต แสดงให้ดูนะครับ ก็จะเป็นฟอร์มต่างๆ เราก็สามารถดาวน์โหลดลิงก์นี้นะครับ ส่งไปยังให้กับสายตรวจนะครับ เพื่อสายตรวจ เข้าไปยังจุดที่ยังไม่ได้สำรวจ เมื่อสำรวจปั๊บก็จะไปกรอกข้อมูลต่างๆนะครับ พอกรอกข้อมูลต่างๆ ข้อมูลต่างๆ ก็จะ เข้ามาเก็บไว้ในฟอร์ม Google Form ในข้อมูลในของแผนที่นี้นะครับ แล้วเราก็สามารถมาพลอตจุด เพิ่มลงไปนะครับได้ครับ ก็เป็นการจัดทำข้อมูลท้องถิ่นนะครับ ในรูปแบบใหม่ ที่สามารถมองเห็นภาพได้ชัดขึ้นนะครับ ขออนุญาต ที่บอกไว้นะครับ เป็นการ3มิตินะครับ ก็ในการใช้งานก็นะครับ เราลากรูปตัวคนนะครับ ลงมานะครับที่จุดนะครับ เราก็จะเข้าไปดูได้นะครับว่า ตรงนี้ที่เรามาร์กจุดไว้เป็น ท่าเรือนะครับ อยู่ตรงไหนนะครับนี่ครับจะเป็นท่าเรือนะครับ อยู่ด้านนี้นะครับเป็นท่าเรือ นะครับ ก็จะสามารถมองเห็นภาพได้3มิติว่าหากมีจุดเกิดเหตุสายตรวจก็จะได้เป็นที่สังเกตว่าอ๋ออยู่ตรงนี้นะครับ ได้ไปได้อย่าง รวดเร็วและเป็นประโยชน์ในการใช้งานนะครับ ก็ ขอขอบคุณนะครับท่านผู้กำกับ แคทนะครับที่ ได้นำ ข้อมูลตัวอย่างนะครับจาก โรงพักของสภ.ประตูน้ำ จุฬาภรณ์นะครับ ที่มาเป็นตัวอย่างในการ ดำเนินการ แล้วก็ผมก็ได้ ปรึกษากับท่านผู้กำกับ แล้วก็ลองนำมาเป็นตัวอย่างนะครับ ในการทำให้เกิดประโยชน์กับ หน้างานของตำรวจน้ำของเราครับผมขออนุญาตจบการบรรยายขอบคุณครับ